เรารักเรียนเพียรค้นคว้าหาความรู้ รักวินัยเชิดชูเกียรติใฝ่ศึกษา พัฒนาศีลธรรมนำปัญญา ให้คุณค่าความงามคู่คุณธรรม ความเข้มแข็งมีพลังสามัคคี งามพอดีการแต่งกายไหว้เลิศล้ำ งามพูดจาไพเราะเสนาะนำ ช่างงามล้ำวิถีเผ่าบูรณา โรงเรียนบ้านตุงลอย ตั้งอยู่เลขที่ 188 หมู่ที่ 4 ตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับอนุมัติให้เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา เมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2518 โดยใช้อาคารเรียนชั่วคราว 2 ห้องเรียน ในพื้นที่ 45 ไร่ 71.8 ตารางวา เปิดทำการสอนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 โดยมีนายมินกันทะดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่ เริ่มทำการกั้นห้องเรียนโดยไม่ได้ใช้งบประมาณทางราชการ ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากคณะครูและชาวบ้านภายในชุมชนโดยรอบโรงเรียน เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2523 ในปีการศึกษา 2535 ได้เปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เริ่มทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เป็นต้นมา โรงเรียนบ้านตุงลอย ได้ผ่านการบริหารงานโดยผู้บริหารจากอดีตจนถึงปัจจุบันจำนวน 6 ท่าน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทางโรงเรียนก็ได้มีการพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบัน โรงเรียนบ้านตุงลอย มีการพัฒนาการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการประสงค์พยุงกระพิน ท่านได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านตุงลอย เป็นโรงเรียนขนาดกลางที่มีนักเรียนตั้งแต่ 120 คน ถึง 719 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 18 ห้องเรียน โดยมีผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 26 คน ในการบริหารและจัดการสถานศึกษาได้แบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 เป็นการบริหารจัดการตามหน้าที่ทั่วไปของสถานศึกษา โดยจัดเป็น 4 กลุ่มบริหารงาน ดังนี้ 1. กลุ่มบริหารวิชาการ มีหน้าที่พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รับนักเรียน และเทียบโอน วัด และประเมินผลการศึกษา พัฒนาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา พัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน การนิเทศการเรียนการสอน มุ่งเน้นการเรียนรู้ของนักเรียนสู่มาตรฐานคุณภาพระดับดีเลิศ มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามนโยบายของภาครัฐ และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน มีหน้าที่วางแผนงานและงบประมาณ ติดตามและประเมินผลการดำเนินโครงการ ดำเนินงานพัสดุและสินทรัพย์ เบิกจ่ายงบประมาณ จัดทำรายงานการเงินและบัญชีให้เป็นปัจจุบัน เพื่อพัฒนางานด้านต่างๆของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามเป้าประสงค์พันธกิจ และวิสัยทัศน์ของโรงเรียน 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล มีหน้าที่จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ครู และบุคลากรให้เป็นปัจจุบัน บรรจุแต่งตั้ง โอนย้าย ประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อเลื่อนเงินเดือน เลื่อนวิทยาฐานะและเลื่อนตำแหน่ง พัฒนาครูและบุคลากรตามมาตรฐานวิชาชีพ พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ต่อเนื่องและยั่งยืน 4. กลุ่มบริหารทั่วไป มีหน้าที่พัฒนาระบบงานธุรการสารบรรณ พัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่เพื่อความปลอดภัย พัฒนาระบบสาธารณูปโภค น้ำ ไฟฟ้า ให้ใช้การได้ตลอดเวลา การบริการสาธารณะและชุมชนสัมพันธ์ พัฒนาระบบงานระเบียบวินัยนักเรียน พัฒนาสภาและกิจกรรมนักเรียน จัดระบบงานอนามัยโรงเรียน และงานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ให้ประทับใจผู้ใช้บริการ ในส่วนที่ 2 ด้านการบริหารคุณภาพผู้เรียน มีหน้าที่ดังนี้ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เป็นกิจกรรมคุณภาพ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาผู้เรียนตามจุดเน้นช่วงชั้น ดังนี้ ปฐมวัยให้มีการพัฒนาการ4ด้านที่สมบูรณ์ ประถมศึกษาตอนต้นอ่านออกเขียนได้ ประถมศึกษาตอนปลายอ่านคล่อง เขียนคล่อง และคิดเลขเป็น และในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีทักษะอาชีพและความคิดสร้างสรรค์ โดยโรงเรียนบ้านตุงลอยได้จัดเป็น4กลุ่มช่วงชั้น ดังนี้ 1. กลุ่มปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 การจัดการศึกษาปฐมวัย เป็นการจัดการอบรมเลี้ยงดู และส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติ และพัฒนาการของเด็ก ให้เด็กมีพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัย ความสามารถและความแตกต่างระหว่างบุคคล เป็นการสร้างรากฐานชีวิตให้เด็ก พัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีคุณค่าต่อตนเองและสังคม 2. กลุ่มประถมศึกษาตอนต้น ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 การจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาวิชา ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีทักษะในการสื่อสาร เข้าใจสภาพแวดล้อมในสังคมที่ตนอาศัย และเป็นพลเมืองที่ดี 3. กลุ่มประถมศึกษาตอนปลาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาตอนปลาย ผู้เรียนจะได้เลือกเรียนวิชาที่ตนเองถนัดและสนใจเป็นพิเศษ เพิ่มเติมจากเนื้อหาที่โรงเรียนกำหนดให้ เพื่อเติมเต็มศักยภาพของตนเอง นอกจากนี้ การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ต้องการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักเหตุ รู้จักผล สามารถคิดแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบ อ่านคล่อง เขียนคล่อง พร้อมทั้งมีทักษะกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ และความสามารถทางด้านคอมพิวเตอร์อีกด้วย 4. กลุ่มมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 การจัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้เรียนต้องมีความรู้และทักษะในวิชาสามัญ ทันต่อความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการต่างๆ มีความคิดสร้างสรรค์ มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพที่เหมาะสมและความถนัด ได้ค้นพบความสามารถของตนเอง พัฒนาความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ตลอดจนสามารถวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งต่อยอดความรู้ในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นอย่างมีคุณภาพ ในการบริหารจัดการสถานศึกษาในช่วงเวลาที่ผ่านมา ส่งผลต่อคุณภาพนักเรียน คุณภาพครู และคุณภาพโรงเรียนเชิงประจักษ์ดังนี้ นักเรียนส่วนใหญ่เป็นผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาในระดับดีเลิศ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาการ ในระดับเครือข่ายการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภาค มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 RT ที่สูงขึ้น และมีผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT สูงขึ้นตามลำดับ ครูได้รับการพัฒนาด้านวิชาชีพ จัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ ได้รับการเลื่อนตำแหน่งและเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น โรงเรียนมีทีมงานที่เข้มแข็ง มีการพัฒนาอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ให้ดีขึ้น ได้รับรางวัลดังนี้ ผ่านการประเมินรอบที่ 2 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมการสอบธรรมศึกษาดีเด่น โดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 และได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาโรงเรียนของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรและผู้ปกครองนักเรียน ที่มีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการโรงเรียนบ้านตุงลอยนั้น ให้บรรลุเป้าหมายการจัดการศึกษาของโรงเรียนในอนาคต ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาระดับดีเลิศ ผู้เรียนมีทักษะการดำรงชีวิต ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ แต่งกายเรียบร้อย ไหว้สวย พูดจาไพเราะ สวัสดีค่ะ